ทำไมมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ถึงชอบที่จะลงทุนในตลาดหุ้นรู้ไหมครับ เหตุผลเพราะว่าในตลาดหุ้นเนี่ยระหว่างที่เราถือครองหุ้น เรายังมีโอกาสทำกำไรถึง สอง จังหวะนะครับ ก็คือ หนึ่ง กำไรจากส่วนต่างของราคาหุ้นในวันที่เราซื้อและวันที่เราขาย กับสองนะครับก็คือกำไรจากเงินปันผล ซึ่งมาจากการประกาศ กำไรของบริษัทนะครับ ถ้าบริษัทเขามีกำไรเขาก็มีการปันกำไรออกมาเป็นเรื่องของผลตอบแทนกลับมาให้เราในลักษณะของเงินปันผลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนในทรัพย์สินประเภทอื่น เช่น ที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือทองคำนะฮะทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยนะครับเราจะได้กำไรเมื่อเราขายเท่านั้น และเมื่อวันที่เราขายเกิดเราขายในราคาที่ขาดทุนล่ะ เราก็จะไม่มีกำไร แปลว่าในระหว่างที่เราถือครองเนี่ยเราแทบจะไม่ได้อะไรเลย นั่นคือเหตุผลที่สำคัญนะครับว่าทำไมมหาเศรษฐีส่วนใหญ่จึงนิยมการเอาเงินเนี่ยไปไว้ในตลาดหุ้นมากกว่าการถือในหลักทรัพย์ประเภทอื่นครับ